นาวนาว นาว นี่นี่นาวนาว น่านาวนาว มีครบทุกคนเลย ลงได้กินข้าวน้องอะไรใช่ไหมใช่ครับ นาวของแม่นี่ครับจานนาวนิว thank you ครับ thank you มี thank you ด้วย น่าน thank you พีคเต กินอยู่ใครจะ นี่พีคอ่านี่ครับ ป้อม นี่เต นี่ครับ แต่
นี่แก่งกล้องแล้ว
ป้อม ป้อมครับป้อม
ห้องสี่
ห้องสี่
ฝั่งตรงข้ามยักษ์
อ๋อ
จริง
มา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 
ผมนอนคนเดียวพวกนี้ไม่นอน
ปาวานปาวานปิ้ง
รักนอน
ไอ้เหี้ยอย่าเอิ้นนะ ว่างนี่อีกันหนุ่ยกัน
ดูดิสามพันอันนี้พวกนี้เพื่อนเราทุกคนมาดิ ไอไอซีมาละ
ไม่ดิ เรา
อืมทีเด็ดทั้งนั้นมา
ที่แดดเป้มา
มานี่รถไฟบ๊อบ แม่งนั่นนั่นนั่น
ใครใครไล่เนี่ยใครไล่เนี่ย ดูเปิดมุม
เฮ้ยรถไฟมารถไฟเร็วเร็วเร็ว
รถรถไฟครับรถไฟกลับไปอยู่ที่ยะลา
ไหนไหน รถไฟกลับยะลาไหมเนี่ยไม่มาสักทีเนี่ย นี่
นั่นตังอ่ะ มัน
รู้จักไอ้นู่นไหมอะไรเหรอ
นี่ไอซีอยู่เนี่ยนี่
คนใครเลยวะ
มานี่รถไฟมาหน่อย
อ้ำอ้ำอ้ำ บาทโอ้เล่นแบบเล่น
ฝากครับฝากครับ แกงเด็กใต้นี่เด็กใต้ไป นี่ นี่ มามามาเลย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 โอ้สามพันสี่แล้ว
ไงเอง
ช่องเราอยู่ไม่รู้ได้ได้กี่คน อ่ะ ต้องพีเคกันละ วางแรงใต้ได้ไหม
เล่นไม่จับ
เอ้ยเพื่อนบล็อกบล็อกคนนี้นะไอ้นี่ไอ้นี่แม่งกวนตีนใช่ไหมอ่ะ
ฮะ อะไรนะเพื่อน
ล็อกไปว่างเลย
บล็อกเลยเลยคนนี้เหี้ยเลยคน
อ๋อมันก็มีข้องข้องกูกันนะ
อืม เออบล็อกเลยอ่ะ
บล็อกบล็อกบล็อกไง
นี่ครับตีอยู่นี่ครับ
เยอะ
งอเลยเลยเพื่อน
ไอ้ดัดไอ้จัดอะไรเนี่ยคนนี้เนี่ยโคตรปั่นอ่ะ
นึกว่าควันอยู่
ขอกาแฟหน่อยกาแฟไม่รู้อยู่ไหน
ดูนอนเพื่อน
รถไฟมาหน่อยนั่นนั่นนั่น
รถไฟพูดไม่ชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองรถไฟให้
เดี๋ยวผมไป ผมอยู่ห้องสี่
ปักตรงนู้น
นี่ซีอยู่นี่
อยู่ห้องสี่ไม่ผมนอนคนเดียว
นี่ซีอ้อนขอรถไฟหน่อย
ไม่เขาเล่นน้ำไหมเขาเล่นน้ำไหม เล่นเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
จริงไหม
ได้
จริงไหม
ไปเลยดูเลย อะไรว่าง
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
เมียตัวโอ้ย รู้ครับ
เคสนี้ก็ผมใช้แล้ว
เออใต้นี่อยู่กลางยักษ์มีเลยไหม
ดูสามสี่พันเลยดิ
โอ้เกี่ยวดี
เจอใจ หมอนทองครับหมอนทอง
ไปว่าถ่ายกับพี่นาวไหม งาจังไอ้ดีไอ้เปรต ดิฟนี่อยู่จากหลัง ไอ้ตัวอยู่จากหลังนี่
โอ้ใครเนี่ยใครเนี่ยโคตรมึนดิไม่ทองคำ อ๋อโทรศัพท์
นี่ครับ อยู่กับหมอนทองตัวเป็นๆครับไม่เชื่อครับ ชนะไม้ครับเป๊ะเลยครับหน้าเตยอ่ะ เข่งเด็กตายน่ารัก
ตอนนั้นเล่นยากนะมัน
มันปุ่มโดมแล้วนะมันเลยติดบิ๊กทุกวันเลย
มอนเดินมันจับจังหวะยาก
เดี๋ยวพวกมึงอ่ะนี่ติดบิ๊ก เก้าเหรอ
ตอนดูกูเลย
เต็มเต็มเม็ด
โอ้คนดูได้ปันเลยเนาะ เอออะไรกันจะทำปันเลย เป็นไงบ้างครับ ไปหาเตเตติดเตเดี๋ยวไปหาเตก่อน เตติดคิวครับนี่เต เตติดคิวเยอะเกินครับ เตปันคนคนดู โอ้โหปลองมอง
พูดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ครับเต ประตูหมอนทอง ประตูหมอนทองอยู่ไหนวะ เดี๋ยวพาไปก็คนเยอะเกินครับ
หนึ่งสองสามไปไป
ไอ้น้ำคนดูได้พันหนึ่งไอ้น้ำคนดูได้พันจนเล่นก่อนนะ ไปบ้านเราบ้านเราคนดูได้พันเลยภาพเลย
คนดูสี่พันไล่หน่อย ไล่เลยเอาให้ดู thank you นี่
เสร็จแล้วอะไรสด
นี่ดูคนพูดไม่ชัดครับ วังพูดมาอยู่นี่
พูดไม่ชัดเขาก็รักอยู่ดี
ไอ้บ้างวันนี้กินแกงส้มอะไรไป
ปลากระพง
ยักษ์ไม่คุยด้วยเลยอ่ะ ยักษ์ไม่คุยด้วยเลย
ว่างว่างว่าง
นี่คือนี่
ต้องโอ้ยรถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าเอียเอียโอตรงนี้ก็ปั๊บ
ดูลานเหรอ
ไอ้ก้าวรถไฟบ๊อบ
ปั๊บนี่ก็ปั๊บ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 พอละ
รถไฟบ๊อบ
ขอบคุณครับใครสูง เนี่ยฝากเชียร์เพื่อนผมด้วยครับเพื่อนผมทุกคนเลยอยู่ตรัง อุ้ยไม่
เอา
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าเอียเอียโอ
อะไรวะ
มาดิ
พูด
รถไฟสองคันละอุ้ยมาส่งในช่องผมด้วยเด้
เลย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 
พูดพูดไว้ชัดพูดให้ชัดก่อนพูดให้ชัดก่อน
มาส่งในช่องผมด้วยเด้
เด้ออะไรเหรอ
นี่ครับนี่ครับ ทุกคนนะครับนี่ครับสุดหล่อครับ
ทุกคนทุกคน
สุดหล่อตังครับ
ทุกคนปาวานไหม
เหี้ยสองคันสองคันทีเดียวเลยเหรอ
ปาวานไหม ผมไลฟ์ผมไม่ไลฟ์มาอาทิตย์นึงแล้วเนี่ย
โอ้พีเคกันไหมคืนนี้
บังเล่นน้ำไหม
เล่นดิ
เล่นกันเลย
มาดิมา
อืมผมอยู่ห้องสี่
หึ
ผมอยู่ห้องสี่
โอเค เอาไปเล่นน้ำไป
เดินไปห้องบังได้ไหม
ได้
จริงเหรอ จริงเหรอ
อยู่ห้องเดียวกับเตนนาวพี่นอนห้องเดียวกันห้องนอน
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่สระน้ำดีกว่า
จัดไป
ผมนอนคนเดียวจ้า
ทุกคนผมจะไปแล้วนะทุกคนของขวัญนะของขวัญนะผมจะไปแล้ว
นี่ไปทำอะไรนี่ไปนอนแล้วเหรอ
ไปเล่นน้ำ โอ้โห
เปลี่ยนเสื้อผ้าจากหน้าห้องเลย
ฮะ
จากหน้าห้องอ่ะ เนี่ยเนี่ยตรงที่เราเดินไปอ่ะขวามืออ่ะโดนเลย
ปากก็ไปแล้วครับทุกคน กัดไปแล้ว
นี่คนดูครั้งแรกเลยแบบนี้
โอ้วันนั้นไลฟ์สดไป ที่ไหนวะลืม
เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมทักไปใน TikTok อ่ะ ห้องซีนะห้องซีนะ ไม่
เอาสิเลย
มีมั่วหลาเลย
โอ้โหห้าพัน ดูพีคพีคไปแล้ว
นี่ไงเนี่ย thank you นี่งานเนี่ย thank you
thank you thank you กำลังติดคิว ครับ นี่ครับ thank you thank you แจกลายเซ็นอยู่ครับ
มีรูปคู่กันตอนอยู่ทีด้วยเพื่อนเรา
พักด้วยกันเหรอใช่ครับนี่ครับ thank you
อู้แล้วกดปืนอะไรครับ
เดี๋ยวดู ไอริมกดดูห้าพันนะ
มั่วจริงกูรู้นี่
นี่ครับ thank you นาวกลับแล้ว นาวได้รถไปด้วยนะมีรถส่งให้ใช่ครับ
รอมากครับหมายถึง thank you
นี่มาดูนาวเดี๋ยวให้ดูนาว นาว นาว นี่นาว นาว ป้อม ป้อมน่าจะไปแล้ว ดิว
ได้กันนี่
ห้าพันเหรอ
อ๋อมัน
ไม่เต้นได้ดูเตะกันไปดูเลย
น่าออกวิ่งไปอาบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อน
ใต้อ่านกลางว่า สี่กันนี่สี่กันนี่
จริงไหมผมโยงเรียน โอเค เน่าเน่าเดือดคน
โอ้ได้ถ่ายรูปมาแล้ว
เอาไก่เอาไก่
ไม่เลยดิ
ห้าพัน
โอ้โห
ไอ้นู่นเอาไปตื้อแล้วได้รถไฟเท่าเท่ากัน
ผมไป
โอ้คนโอ้คน
โอ้จะไปแล้วครับคนดู นาวไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับหมดแล้ว ถ่ายรูปกับดาวแล้วเมื่อกี้ มิตรภาพที่สวยงามด้วยครับ หมดแล้วคนดูออกมาแล้ว ผมครับ ตีตีกลับกลับมาแล้วครับไปอาบน้ำมาแล้วเดี๋ยว thank you เดี๋ยวไปดูแกง thank you เดี๋ยวดู thank you ฮะ นี่ครับเดี๋ยวดูตอกอ
ไปได้ดูพวกวันบุญเอาไป
ใครนะ
พวกวันบุญ ไปไปไอ้กันเด่นกัน
ไป
ไปนู่นได้ดูพวกวันบุญนะ
ตอกอ
พวกวันบุญ
ไปเล่นน้ำกับน้องๆไหม ไปน่าจะไม่รู้จะไปไหมครับ ปลาก๊อฟ กลับห้องหมดแล้ว ไม่ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหมดประชาแล้ว อาพันคนดูอาพัน คนดูอาพัน นี่นี่ครับนี่ครับโค้ด โค้ดโค้ดหมอนทอง นี่ครับรถหมอนหมอนรถหมอนโค้ดหมอนทอง นี่ครับ
บรรยากาศร้านอาหารนะคะ น้องๆทั้งสองทีมนะคะ ทานข้าวกันนะนี่เลยน่า